ตั้งพอชรับงานเลย ไฟเขียวล่าเคน เผยสาเหตุทีมแพทย์ห่วย ขอบคุณ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้ วันนี้มีลายทองใหม่ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจตามนี้ หรือใครใกล้เข้าไปจัดดูกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้ขอจัดข่าวจัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าข่าวเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นการรายงานจากคาเบียโกมาร่าครับนักข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบครับ เป็นสื่อจากทางสเปนนะครับ ได้บอกว่าหนึ่งในวิธีแก้ไขปัญหาที่เชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาดีลของชาเฟลิกเนี่ย ซึ่งคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร หนึ่งร้อย ล้านยูโรแบบนี้มันแพงเกินไปหรือเปล่า เชลซีก็ชั่งใจเพราะฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ เชลซีใช้วิธีขยายสัญญายืมตัวของเฟลิกซ์ออกไปอีกหนึ่งปี แล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยของเฟลิกซ์นะครับ ซึ่งมีการรายงานเหมือนกันนะครับว่าค่าเหนื่อยที่เชลซีจ่ายให้กับเฟลิกซ์เนี่ยสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็หากว่ายื่นในการยืมตัวไปอีกหนึ่งฤดูกาลเนี่ยก็สามารถเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายครับ เนื่องจากว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็จะซื้อเวลาเพื่อรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของนิโก้ซิเมโอเน่ส่วนตัวเฟลิกซ์เองนะครับก็จะมีเวลาอีกหนึ่งปีภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ แล้วก็เชลซีเองเนี่ยก็จะไม่ถูกบังคับให้ลงทุนครั้งใหญ่สำหรับเขาในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยก็ได้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมาแล้วด้วยเหมือนกัน เฟลิกเนี่ยถ้าซื้อขาดราคาก็โคตรมหาศาล คิดว่าควรน่าเก็บน่าซื้อหรือยืมต่อไหมก็คอมเมนต์มาได้เพราะราคาถ้าซื้อขาดก็แพงนะครับ มาต่อที่เรื่องราวของมาเตโอโควาซิชกันหน่อยนะครับ ผมเป็นการรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมตอนนี้ก็โดนลด tier ไปอยู่ tier สองเหมือนกันนะครับจาก Evening Standard ได้บอกว่าโควาซิชนะครับอาจย้ายออกจากเชลซีไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ครับเนื่องจากโทมัสทูเคิลนั้นอยากร่วมงานกับโควาซิชอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าสัญญาของโควาซิชเนี่ยเหลืออีกเพียงแค่ราวๆหนึ่งปีเท่านั้นนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับโควาซิชบอกว่าเขารักที่นี่อยากอยู่ที่ลอนดอนครอบครัวก็ชอบลอนดอนก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าดูแล้วครับเชลซีเนี่ยอยากจะขายโควาซิชออกจากทีมแต่ว่าไม่ต้องการขายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าแมนซิตี้นั้นอยากได้ และถ้าหากว่าเป็นไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เชลซีนั้นอาจจะยอมปล่อยตัวก็เป็นไปได้เพราะว่าเชลซีนั้นต้องการต่อสัญญากับเมสันเมาท์เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับผมมาต่อที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับผมอันนี้ก็ฟังหูไว้หูเลยกันนะครับเป็นการรายงานจากอเล็กซ์ครูกนะครับนักข่าวจาก Talk Sport ครับได้บอกว่าเดนิเอล เลวี่ครับประธานสโมสรจอมเขี้ยวของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก็ไม่เต็มใจขายแฮร์รี่เคนทั้งที่เชลซีแล้วก็แมนยูนั้นต้องการหรือรวมถึงทุกทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแต่การที่เคนเนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปี ก็เป็นเรื่องยากนะครับที่สเปอร์ของเลวี่นั้นจะรั้งเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ เลวี่นั้นจะต้องปล่อยตัวแฮร์รี่เคนออกไปจากทีมเหมือนกันนะครับผมก่อนหน้านี้ครับมีการรายงานจากซามี่ม็อกเบลนะครับนักข่าวจาก Daily Mail เนี่ยก็รายงานว่าถ้าใครอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนเนี่ยจ่ายมาเลยครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์สเปอร์นั้นก็พร้อมปล่อยนะครับแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมว่าถ้าได้ค่าเหนื่อยสัก สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่แฮร์รี่เคนอาจจะย้ายไปทีมนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าเลวี่เนี่ยจะไม่เต็มใจขายนะครับแต่เนื่องจากว่าสัญญาเนี่ยใกล้หมดถ้าได้หนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือใกล้เคียงเนี่ยอาจจะยอมปล่อยก็เป็นไปได้คิดว่าอยากได้ไหมล่ะแฮร์รี่เคนซึ่งเคนกับโพเชติโน่เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมโดยนั่นของทอมบอดี้ครับได้พูดถึงในเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีครับทอมบอดี้นี่ถือว่าฟังได้นะ tier สองเลยแหละผู้สื่อข่าวจากเดอะไทมส์นะครับได้บอกว่าโพเชติโน่นะอาจได้รับการเสนองานคุมทีมเชลซีในคืนวันเสาร์นะเนื่องจากว่าบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะประชุมกันในเมืองลอสแอนเจลิสที่สหรัฐอเมริกาเพื่อทำการตัดสินใจครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับตำแหน่งผู้จัดการทีมของเชลซีนะแต่ว่ามันก็ยังไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันว่าพอชเนี่ยจะมาคุมทีมเลยหรือเปล่าแต่เนื่องจากว่าผลงานของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยมันย่ำแย่เป็นอย่างมากครับแพ้มาห้าเกมรวดแล้วดูแล้วเนี่ยหนักกว่าแกรมพอตเตอร์ซะอีกนะครับแล้วก็ดูแล้วว่าอาจจะไม่ฟื้นเลยสำหรับ หกถึงเจ็ด เกมต่อจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับโพเชติโน่เนี่ยอาจจะเข้ามารับงานเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งพอชเนี่ยเคยถูกแบบอยู่ในแคนดิเดตมาแล้วครับตั้งแต่ยุคของเซียหมีหรือรวมไปถึงยุคที่ ก่อนที่จะเป็นแกรมพอตเตอร์ซะด้วยนะครับผมอยากจะให้มาคุมเลยไหมหรือว่าค่อยมาคุมจนจบฤดูกาลก็คอมเมนต์กันมาได้เลยทีเดียวนะครับผมถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของสปอนเซอร์ใหม่กันบ้างนะครับผมเป็นการรายงานจากมาร์ค เครแมนครับนักข่าวจาก Sky Sports ก็บอกว่าทอดโบลี่แล้วก็กลุ่มเจ้าของใหม่ครับกำลังเจรจากับ Allianz ยักษ์ใหญ่ด้านประกันภัยของเยอรมันครับเกี่ยวกับการเข้าเป็นสปอนเซอร์บนเสื้อในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็กำลังต่อสู้กับผลกระทบจากฤดูกาลเดบิวต์ที่สุดย่ำแย่เป็นอย่างมากต่อการเงินของสโมสรนะครับโดย Allianz เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่กำลังเจรจากับเชลซีครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะเกี่ยวกับการเอามาแทนที่ของทรีหลังจบฤดูกาลนี้โดยผู้คนที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์นะครับก็บอกว่าเชลซีเนี่ยหวังว่าจะตกลงกับสปอนเซอร์ใหม่ได้ในช่วงระหว่างหนึ่งเดือนครึ่งต่อจากนี้ครับในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะครับโดยข้อตกลงที่มีอยู่เชลซีกับทรีนะครับมีรายงานว่ามูลค่าอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์ต่อปีครับโดยโบลี่นะครับตั้งแต่ในช่วงของหาเสียงแหละนะฮะเรียกว่าหาเสียงอะไรกันนะครับในการที่อยากจะเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยเขาบอกเขาจะหาสปอนเซอร์ที่ดีกว่า แล้วก็ได้มูลค่าที่สูงกว่าจำกันได้ไหมคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอาริอัสหรือเปล่านะครับผมมาปิดกันที่เรื่องราวการเฉลยการเผยความลับทีมแพทย์ของเชลซีที่ผมว่าทุกคนก็บ่นแล้วว่าทำไมมันถึงย่ำแย่ขนาดนี้ครับเป็นการรายงานจากนิซ่าคินเซล่าครับได้บอกว่าโชเซ่คาร์วาโยครับที่เป็นนักกายภาพเนี่ยได้ออกจากเชลซีไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับหลังจากที่อยู่กับสโมสรมาหกปีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับอยู่กับที่คอปแฮมมาได้ว่ารู้จักนักเตะเป็นอย่างดีครับเนื่องจากว่าเป็นส่วนหนึ่งในการยกเครื่องทีมงานเบื้องหลังโดยเจ้าของทีมใหม่อย่างกลุ่มของทอดโบลี่และก็เคียเล็กแคปิตอลเนี่ยได้ออกนะฮะบอกว่าให้ออกไปนะพร้อมกับหัวหน้าทีมแพทย์ที่อยู่อย่างยาวนานอย่างเทอรี่โรลองแล้วก็ปาโกบิออสกานะครับคาวิโอครับได้ไปที่โคโมครับทีมในกัลโช่เซเรบีนะครับที่อดีตกัปตันทีมของเชลซีอย่างเดนิสวัสเนี่ยเป็นประธานและก็มีเชสฟาบริกาสอยู่ในฐานะนักเตะด้วยนะครับนักเตะเชลซีไม่พอใจครับกับการจากไปของคาร์วาโยและบางคนรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปในทีมแพทย์นั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมก่อนไปแข่งฟุตบอลโลกอีกด้วยนะครับโดยนักเตะเชลซีครับได้ขอให้นำคาร์วาโยเนี่ยกลับมาแต่เขาได้มีสัญญากับโคโมแล้วนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็เชลซีเนี่ยได้ตกลงกับเขาที่จะให้กลับมาหนึ่งวันต่อสัปดาห์โดยเขาบินมาลอนดอนกับทีมทุกวันอาทิตย์นะครับโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมแพทย์ของเชลซีในฤดูกาลนี้มีเจสันพาลเมอร์และก็จอห์นเฟิร์นนะครับที่เป็นนักกายภาพบำบัดได้ออกจากทีมหลังจบฟุตบอลโลกหลังจากที่ทำงานมาเป็นระยะเวลาสิบปีนะครับทางด้านของเรเมดี้ครับบริษัทกายภาพบำบัดเอกชนที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมแพทย์ในเดือนมกราคมนอกจากนี้นะครับผมเชลซีได้ดึงเฟียเกลเครินจากรินสเตอร์รักบี้และก็เดฟเฟรฟนะครับมาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับผมและคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหลังจากนี้ครับพูดถึงเรื่องของทีมแพทย์เจ็บกันบ่อยจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเผยเบื้องหลังเหมือนกันนะครับว่าโชเซ่คาวาโยไปเนี่ยนักเตะไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเจ็บกันระนาวเลยทีเดียวครับวันนี้อัปเดตข่าวคราวยามเช้านี้ให้เต็มที่กันเลยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าชอบฟังข่าวแบบนี้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official ก็ได้การนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ